สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของเดือนสิงหาคมนะครับ 2565 วันที่ 1 นะครับเป็นวันสำคัญนะครับวันนี้ สำคัญนะครับจะมีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นหลายหลายคนเลยล่ะก็ขอให้ทุกท่านเป็นหนึ่งในนั้นกันแล้วกันนะครับใครที่มีบุญวาสนาเก่าทำบุญไว้เยอะก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆขอให้เฮงๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับลาว VIP ก็คือหวยลาวนะครับจากประเทศลาวนะจะออกทุกๆวันเวลา 3:29 น.นะครับ 3:29 น.นี่คือออกเสร็จแล้วนะ มันเริ่มออกกี่โมงก็ไม่รู้อาจารย์ยังไม่เคยตื่นขึ้นมาดูสักทีเลยหลับแล้ว 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็หลับแล้วประมาณนี้ หลับแต่ยังไม่สนิทหรอก หลับตาปิ๊บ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 ท่ามกลางความมืดอยู่ประมาณนี้ มองซ้ายมองขวาเพียว เจอผีหลอก <laughs> เหมือนกับนอนในป่าในดงเลยนะ <laughs> หวาดระแวง กลัวขโมยขึ้นมาเข้าบ้านเพราะว่าทรัพย์สินเงินทองเยอะไงกลัวมันหาย <laughs> คงมีความสุขดีหรอกนะชาตินี้นะถ้าเกิดมีเงินมีทองเยอะนะพระวักพระวงห่วงหน้าพระวงหลังคงไม่มีความสุขหรอกถ้าเกิดคิดจิตมุ่งมั่นแบบนี้เนาะ เราก็มาพูดถึงลาว VIP 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องไปกดอีกนะให้แตะคำว่าถูกใจถูกใจอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้ครับเราก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะลาว VIP 3 ทุ่มครึ่งนะครับ3 4 5เน้นที่3กับ5นะ3 4 5เน้นที่3กับ5มีอะไรอีก เน้นที่5ก็มี5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5ส่วน3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับ ส่วน4เนี่ยคือตัวกันนะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4นะ ตัวรองล่ะคราวนี้ลอง3 0 3 1 5051นะครับ แล้ว4ไม่มีเหรอ ถ้า4มาก็น่าจะเป็น4041นะ4041นะ แล้วคราวนี้รูด3กับ5นะครับ5นะครับ รูดนะครับ รูดบนรูดล่างนะ รูดบนรูดล่างนะครับก็มีตามนี้จัดไปชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปให้คิดซะว่ามันมีทุกวันอยู่แล้วล่ะเราวันนี้เราไม่ได้เล่นไม่ได้ลงทุนก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยให้หลีกหนีไปเลยนะครับมันจะอดใจไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เด้งเลยนะเมื่อวานนี้เนาะ8541ไม่รู้เด้งแบบไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว <laughs> บอกว่าคำนวณเลข ป้องกันเป็นอัลไซเมอร์ แค่เมื่อวานนี้ก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วว่างั้น <laughs> ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ